สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ บ่าวสัญญาสวัสดี ยามมื้อเช้าเลยครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวสัญญา สวัสดีอยู่บ้านครับมื้อนี้บ่าวสัญญา พาพี่พาน้องมากินนี่ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เมนูง่ายๆครับพี่น้อง ลาบเหนียวครับนี่ครับ ลาบเหนียวครับ เขียงเนื้อบ้าน นาดอกคำครับพี่น้อง อย่าไปซื้อเนื้อมาครับเช้านะครับ ครับ ลาบเหนียว ดูง่ายครับ เหนียวกิน เช้าข้าวเช้าครับพี่น้องเอ้ยนะครับ เครื่องในมีตับไหมครับ นะครับ บอกสัญญาขอยัดฝักกันเลยครับพี่น้องเอ้ยครับเหนียวครับนะเข้าอยู่บ้านครับ เหนียวครับ ผักเนื้อครับพี่น้อง เนื้อ สะโพกนะครับพี่น้องเป็นแก่นเลยครับ ลาบเหนียวครับ เศร้าครับนะ อ้าวครับ ช่วงนี้ก็กัดเริ่มหนาวแล้วครับพี่น้องเลย กัดเริ่มหนาวแล้วครับ เนื้อครับพี่น้อง ครับเนื้อครับนะพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ เพิ่นว่ากิน ก็ ว้าวเพิ่นว่ากินลาบกินก้อยครับมีโชคมีลาภครับพี่น้อง กินยำเช้าครับ เดี๋ยวฟักนะครับพี่น้องเอ้ย เคียงใน มีตับเป็น ผ้าคีริ้วนี่เอาไปต้มเลยครับพี่น้องบอกที่ใหญ่ไปต้มสุกครับ ซอยไส้ลาบครับ เหนียวบ้านบ่าวสัญญาชุดนี้ครับพี่น้องเลย อย่าฟักเนื้อนะครับ เนื้องัวก็ฟักแล้วแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสัญญาไปลาบกันครับพี่น้องเอ้ย คนลาบกันครับพี่น้องเอ้ย ลาบเหนียวครับมื้อนี้ ปรุงกัน ลาบกันครับ เหนียวแซ่บครับมื้อนี้ ปรุงใส่ครับพี่น้อง ปรุงใส่ลงไป ลาบนี่ต้องเฮ็ดที่เผ็ดเลยครับพี่น้องเอ้ย แซ่บนะครับ ผงนัวครับ ใส่ครับพี่น้องครับ น้อยแซ่บน้อยสลายสลายครับพี่น้องเอ้ย เกลือครับ ใส่ครับ เกลือใส่ลงไป น้ำปลาครับ ปลาร้าครับพี่น้อง เล็กน้อยหนึ่งครับ คนครับพี่น้อง ลัดเหนียวครับพี่น้อง ใส่ครับพี่น้อง ใส่ ใส่เลยครับ ใบขี้หูดใส่เลยครับ ลาบครับพี่น้อง เหนียวครับเหนียว เชฟครับ เหนียว ใส่เพียนิดดำครับเนื้อนะครับพี่น้องเอ้ย ครับ เหนียวครับ ชิมดูครับพี่น้อง ชิมก่อน เติมพริกอีกครับ พริกไปไหนครับ ใส่ เกลือใส่ไหมครับ ครับ กินรสกินน้ำกันนี่แหละ ลาบลาบ หอมพี่น้อง ใส่ลงไป บ่ได้ครับ ลาบคอยกันแล้ว พี่น้องต้องมีข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วหน่วยครับ <laughs> คั่วหน่วยเดียวนึงบุญเรามีคั่วนะ คนครับ คนหน่วย เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับลาบเหนียวครับพี่น้อง แซ่บครับมาเด้อครับมาแซ่บบอสัญญาครับพี่น้องเอ้ย เขาเซาครับมาเนี่ย ลาบเหนียวครับ มากินข้าว มาเด้อครับแซ่บบอสัญญาครับพี่น้องเซาครับมาเนี่ย ลาบเหนียวครับ เอาอยู่บ้านครับนะ ไปที่เวียกครับพี่น้อง ง่ายครับ ก็ไหม
อันนี้เอาขึ้นหมดแล้วนะ ว่า มันไม่กินหรอ
อะไรนะ อ๋อปัดกว่าใส่นั่นแล้วหนูมาค่อยซื้อ
เห็ดแต่มาได้นี่ ก็
เน่าแล้วบ่
ใส่ตรงนั้นของมันไปกินกัน
ไม่เหนื่อย
เหนียวครับพี่น้อง
หมกหม้อก็ได้ หมก
ก็กิน
ย่างแล้วป่าใจอ่ะหอมใจนี่จ้ะ
เป็นแล้วว่าหอมปรุงกันเนี่ย หอมแล้วไง ไปทาง
อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้องเลย หน้าหนาวครับ อย่าลืมพากันใส่เสื้อแขนยาวกันด้วยครับพี่น้อง ครับผม ควันหน่อยหน่อยเนาะ เนาะ ควักบอก เจ็บ นี่ครับ มีให้อยู่บ้านเขียนอ่ะบอกนะ
เออ
ตอน
เออรู้เท่านี้เนาะ
เข้าแล้วนี่ก็ได้ไปหักข้าวโพดครับพี่น้องเลยวันนี้ ฟังเพลงยักแยกเลยครับพอจะถ่ายคลิปหญิงพี่น้องเมืองครับ งานไล่ครับพี่น้องทุกนี้ แซ่บครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวสัญญาก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสัญญาก็เมนูบ้านๆ เฮานะครับ ก็ฝากพี่ตอนน้องกับเมนูลาบเนื้องัวนะครับ ลาบเหนียวครับพี่น้องเลย เสียทีก็ก้อนน้อยจักหน่อยครับพี่น้อง ฝากพี่ตอนน้องครับ มักไลค์ ถูกใจก็แชร์ครับ กดติดตามให้บ่าวสัญญาเลยครับ เพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับพี่น้อง ขอให้ชมคลิปนี้ ขอสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ